คลิปนี้คุณผู้ชม โอ้โห เขาโจษเขาจันกันในโซเชียลมีเดีย มีผู้ชายคนหนึ่งอัดคลิปอ้างว่า ไอ้ปากกาในคูหามันลบได้แค่โดนความร้อนนะครับ ทางที่ดีให้เอาปากกาไปเอง โอ้โห กกต. รีบออกมาชี้แจงเลยนะครับ Fake news นะจ๊ะ Fake news นะจ๊ะ เรื่องไม่จริงนะจ๊ะ กกต. ขอเรียนชี้แจงว่ากกต. ไม่เคยมีการจัดเตรียมหรือใช้ปากกาหมึกเจือจาง
ครับ
หรือว่าหมึกเลือนลาง หมึกล่องหน ไม่มี ไอ้ที่ลบได้ไม่มี กกต. ใช้ปากกาลูกลื่นเท่านั้น เพื่อใช้ในการลงคะแนนในคูหาเลือกตั้งทุกหน่วยเลือกตั้งทั่วประเทศ จะไม่มีการเอาปากกาที่ปรากฏในคลิปวิดีโอมาใช้เด็ดขาด
ค่ะ
นะครับ ข่าวดังกล่าวเป็นเท็จ ประชาชนอย่าหลงเชื่อ แล้วคนที่ โอ้โห ฉันรู้แล้ว อยากจะให้คนอื่นรู้ด้วย รีบแชร์ข่าวเท็จฟังทางนี้นะครับ ผู้ใดแชร์ข่าวดังกล่าวด้วยวิธีกดไลค์ กดแชร์ รีทวิต รีโพสต์ ไม่ว่าจะเป็น YouTube TikTok แล้วก็ส่งต่อทางไลน์กลุ่มนะครับ หรือช่องทางสื่อสารอื่นๆ ท่านมีความผิดตาม พ.ร.บ. การกระทำความผิดเกี่ยวกับคอมพิวเตอร์นะครับ พุทธศักราช 2560 มาตรา 14 จำคุกไม่เกิน 5 ปี ปรับไม่เกิน 100,000 บาท หรือทั้งจำทั้งปรับ เรื่องปากกาเนี่ยคุณผู้ชมแบบ โอ้ยเบิร์ต ก็กลัวโควิดอ่ะ คุณผู้ชมครับ ที่หน่วยเลือกตั้งเห็นภาพอาจารย์ชัชชาติเมื่อกี้ไหม
เมื่อกี้กด
เขาจะมีแอลกอฮอล์